พร้อมที่นี่9 โมง
น่าจะมีการ
cover ก่อนคุณจะไปถึงที่ห้องกี่โมง
วางจุดก่อนนะครับ
งานนี้เอาเฉพาะส่วนของเรากองปราบ ครับอย่างเดียวข่าวจะได้ไม่รั่ว
เดี๋ยวผมไปขึ้นสป
เนี่ยพี่กลัวว่าข่าวรั่วตอนเนี้ย น่าจะแต่ถ้าไปด้วยกันไม่มีอะไรเอาเฉพาะชุดที่พี่จัดไว้สองชุดแค่นั้น
มาช่วยกันดีกว่า
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ก็เดี๋ยวไอ้พวกที่เราจัดไว้ชุดคดีสำคัญเนี่ยผมต้องเข้าด้วย
ทั้งหมด
ต้องเข้าด้วย
ยกเว้นไอ้ของหมายที่อย่างเดียวมีแล้ว
พอ
แต่ว่าช่างมันช่างกุญแจ ทีมมีแล้ว รั้วย่อย
มีรั้วย่อย
เหมือน
พอเรามีรั้วย่อยเสร็จเนี่ยมันก็จะมีล็อกกุญแจไว้ทางเข้าแต่ละที่แต่ละที่มันจะมีรั้วย่อยอยู่
มันจะมีแต่ละล็อกแต่ล็อกจะมีรั้วกั้นอยู่
ฮะไม่ใช่ว่า
ไม่ได้
ของหมวดแต้มเดี๋ยวฝากลงไลน์เรื่องคดีสำคัญที่เราจัดชุดไว้เนี่ย
รถเป้าหมายก็ออกไปจากเป้าแล้วก็นักข่าวก็ อยากไปถ่ายภาพที่เป็นสดๆ
ตามไปก่อนนะ
ก็เลยรอวอสวนผู้รองคนเดียวครับผู้กำกับสั่ง ว่า
เราอยากได้รูปตอนจับ
อยากได้รูปตอนจับอะครับ
28ครับผมวนดูในตลาดกิมหยง แล้วมันไม่เข้าตรงๆอ่ะจะแดง บ้าแล้ววงเวียนน้ำพุวงเวียนน้ำพุแล้วมันน่าจะไป ตลาดกิมหยงเปลี่ยน
คุณไปชุดนี้คุณไปอยู่ตรงไหน คุณไปอยู่ปากซอยที่เอกอยู่อ่ะด้านหน้าเลยไม่ต้องเข้าซอยก็ได้มีอะไรเอกแจ้งว่าออกไปแล้วออกไปแล้วยังไม่ต้องเข้าซอยยังไม่ต้องเข้าซอยพอมันออกจากซอยปั๊บคุณสามารถทำงานได้ทันทีเข้าใจไหมไปสองคันจากไปตั้งช่องให้ตรง
แต่ตอนไปยื่นที่ศาล
แล้ว
เห็นในอัยการปราโมทบอกพี่นิน
ว่ารู้ตัวแล้ว
รู้แล้ว
รู้เราก็เฝ้าอยู่ สวัสดีจ้าค้นศาลจังหวัดสงขลาวันนี้นะครับ ค้นบ้านที่ติดเลขที่ 83/132 1140 เนี่ยที่ติดไว้เนี่ยนะครับแล้วก็ ที่ติดไว้ทั้งหมดเนี่ย297 299 31 ช้าๆ
ถ้าหนูเรียกร้องความยุติธรรม
เหลือง ครับ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
ครับ
นั่นก็คือเอาไปแค่ใส่สายเท่านั้นใช่ไหมเดี๋ยวให้แอปเปิลเอาไปทำ โอเคแต่ตอนนี้อยู่ หาดใหญ่ ทำไมทางเข้าเยอะจัง มีไหมมองเห็นไหม รถใครคะเนี่ย
ไม่ทราบ
นี่ว่ามี คนไหม อ้าวไม่มีแล้วทำไมล็อกประตูข้างในได้
ก็ล็อกก็ยับไอ้เขาล็อกข้างหลังไหมกุญแจเขาคล้องไว้ข้างหลังไหม ข้างหลังประตูตรงนี้
เจ้าของที่ที่นี่
อ๋อ
ที่มีที่คนยาวเยอะๆที่นี่คน ไม่มีหลักฐานการเคลื่อนไหวไม่มีหลักฐานการติดต่อกับใครแต่ทำไมอยู่ๆถึงจะมาถึงมาจับแม่หนู
โอ้ยครับสวัสดีเคลียร์ครับเคลียร์ห้องนี้เคลียร์
โอเคเยี่ยม
อันนี้มีคนอยู่ไหม